วันนี้เราออกนอกสถานที่กันอีกแล้วครับผมวันนี้มาตีราคารถนะครับที่โรงพยาบาลท่าศาลาครับผมเป็นคุณหมอนะครับผมเดี๋ยวเราไปตีราคารถคุณหมอกัน ไม่ใช่รถคันนี้นะ <laughs> เดี๋ยวไปหารถคุณหมอก่อนครับผมอยู่ที่ลานจอดรถนะครับ เดี๋ยวคุณหมอกำลังจะลงมาแล้ว
เจอแล้วครับผมเป็นคันนี้แหละครับ Isuzu D-Max ปี 2006 ครับพอถึงแล้วเราก็เช็ครถรอบคันกันก่อนเลยครับนี่ครับภายในสภาพยังโอเคอยู่เลยนะครับดูครับและที่สำคัญเลยครับต้องเช็คบริเวณหน้าห้องเครื่องยนต์ด้วยครับดูครับเดิมทุกชิ้นเลยครับน็อตไม่ขยับนะครับชิ้นส่วนเดิมทั้งหมดเลย เช็คกระบะหลังกันบ้างครับผมนี่ครับซีลเดิมจากโรงงานครับผมดูสนิมด้วยแหวกขึ้นดูเลยเป็นไงไม่มีสนิมครับผ่านเกณฑ์ก็ปิดจบกันมาเลยครับผม
นี่ครับก็ปิดจบมาเรียบร้อยครับผมสำหรับ Isuzu D-Max ของคุณหมอนะครับผมปี 2006 นะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยากจะขายรถแต่ยังไม่รู้ว่าจะไปขายที่ไหนครับ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลย เรารับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูงครับนพรถดีนครศรียินดีให้บริการครับ ไปเจอกันที่ศูนย์ครับผม